ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายละบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาพบกับบรรดาลูกหลานตามเคยแต่้าว่าก็ขอต่อเรื่องราวของมโหสถจะได้ไม่เดินชา้าเม,ะมะื่อมโหสถกลาบพุทธราชาตามที่กล่าวมาวันก่อนนั้นว่าบิดา กับมันดาวิดากระลูกเนี่ยใครจะดีกว่าเสมอไปจริงไหมขอย้อนสนิทด,ดีกว่าพระพระราชาเมื่อถามโมโหสดม่สดยังกลับทูลว่าข้าแต่สมมติเทพเหตุเจนไหนเหตุไรจึงทรงรับสัส่งดังนั้นเมื่อกี้นี้พระองค์ทรงตัดว่าบิดาจอทสงคันกระบุษ บิดาย่อมสำคัญกว่าบทเสมอไปไม่ใช่หรือพระเจ้าค่ะถ้าพระราชกำดั้นเป็นความจริงลาก็หาความสำคัญกว่ามาไหม่อมาสดอนไม่ขอพระองค์จงรับลานี้ไว้ถ้ามาสดอนมีความสำคัญสำคัญกว่าก็ขอให้พระองค์ทรงรับมาสดอนไว้ไม่หมายความว่าตอนนี้ตอนที่บัณฑิตเราอเยอะนะ่ะ พระราชาเสียใจก็ต้องการมาสะดอนแต่ว่าพระราชาเขาถามว่าราคาตัวเท่าไรท่านบอกว่าไปกหหาปณะนะถามมาสะดอนราคาเท่าไรพระราชาบอกที่ราคาไม่ได้เขาจัางได้แก้ปัญหาว่าเมื่อกี้นี้บัณฑิตของพระองค์ซึ่งไม่รู้เหตุไม่รู้ผลเป็นคนโง่ขนาดนั้นนี่เด็กก็ยก่ยใจขวบนั้นล่อไอ้เท่าหงูเขาห้แล้ว ไอ้เท่าขงูแล้วว่าเท่าสารพัดพิษยอย่างนี้นะลูกหลานที่รักยากคบไว้นะบัณฑิตแปลว่าคนยลาดแปลว่าคนมีปัญญาแต่ว่าบัณฑิตสี่บัณฑิตที่หาค่าในด้านปัญญาไม่ได้เลยบันฑิตเขาโอมพากันปรบมือหัวเราะเยาะข้าพระพุทธเจ้าว่าโอนหนอสราชาไปได้บัณฑิตเหล่านี้มาจากไหน ช่างไม่มีช่างมีปัญญาดีจริงๆนี่เขาเยอเขยาขยา้ํเขาเยอะว่าพระราชาโง่เอาคนโง่ๆเข้ามาในะพระราชฐานจะมีประโยชน์อะไรเขาว่าอย่างนั้นเพราะว่าภายในลูกรักนะเป็นหมดัดในตอนนี้มโหสถได้ขยายความต่อไป้กราบทูทว่า ขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ้าพระองค์สาคัญว่าวิดาประเสริฐกว่าบุตรลาตัวนี้ก็ประเสริฐกว่ามาสนนเพราะว่าลาเป็นแม่เป็นพ่อของมาสนนขอพระองค์จงรับพระราชวิดาของข้าขอพระองค์จงรับบิดางข้าพระพุทธเจ้าไว้เถิดพเจาข้าเพราะว่าวิดาประเสริฐกว่าบุตร แต่ถ้าบุตรเปรอสวยกว่าวิดาก็ขอได้ผลรดรับค่าพระพุทธเจ้าไว้เอาละสินี่มันเป็นปัญหาที่เราคิดจะไม่ถึงแนะล้วลูกหลานที่รักฟังไว้ดีมีประโยชน์และลูกหลานก็ต้องจำลูกหลานจงคิดด้วยฝ่ายพระเจ้าวิเทราชเดชสมสดับําคำคมคายของโหสถดดังนั้น ก็ทรงสงมนักกคยินดีราชบริษัทคือบรรดาประชาชนที่ไปชมกันดีนั้น,น,นก็พากันแท้ทรงสาธการสรนเสริญมโหสถมโหสถบัณฑิตพูดถูกต้องนี่จำมันนะลูกหลานที่รักที่หลังถ้าโตไปเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อย่าดูถูกเด็กเด็กๆถ้าเขามีปัญญาเราก็ควรจะยอมรับนับถือ ราชบริษัทก็พากันสรรเสริญว่าทหสดมีพูดถูกต้องมีเหตุมีผลเสียงปรบมือก็ดังกึกกล้องเขาถูกเส้นทั่วประสาทมันติดเตี้ยสี่คนพากันมีสีหน้าซีดเผือดซบเซาไปตามตามกันนี่โดนเจ้าเท่าหัว,หวงูหรือเจ้าเท่าสารพัดพิษโดนสยาช้างสารกระทืบคาแล้วเห็นไหม ถ้าทืบด้วยปัญญานะการที่มโหสถบัณฑิตกราบทูลพระราชาดังนั้นก็ไม่ได้ใช่ว่าจะเป็นการดูถูกพระบิดามารดาแต่ว่าเป็นการกราบทูลเพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจึงแก้ให้เป็นทาปัญหาอีกฝ่ายหนึ่งจำนนไปด้วยความโง่ของตนนี่สำหรับฝ่ายพระเจ้าวิเทราช ทรงมีพระไทยผ่องใสดีใจ,จแสดงเน่ความโสมนัตแพอพระไทยมโหสถมากจึงได้จับพระเต้าทองคําพระเต้าทองคํในีความจริงก็เป็นคนโทคล้ายๆกับสองขดูนตั้มเต้าเขาทําในทองคําทรงจับพระเจ้าทองคําเต็มบริน้ํา หลังลงในมือเขาอสิวัฒนตกาศเศรษฐีผู้เป็นบิดาแล้วจัดว่าท่านเศรษฐีจงปกครองปาจียิยวามัจฉามทั้งหมดเถิดอันนี้เป็นวิธีของพรามลูกหลานพิธีของพรามนะถ้าเขาจะให้อะไรกันแล้วก็ให้ฝ่ายเหมืองแบนฝ่ายหนึ่งแบมือมาแล้วก็ราดน้ำลงไปในมือด้านิการให้ การจะแต่งงานขอลูกสาวขอทรัพย์ขอสิ่งก็ไม่กันถ้าเขาจะมอบให้ก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งแบ,บมือมาแล้วก็ราดน้ําไปในมือเะนั้นวิธีตรวจน้ำของเราในความจริงในพระพุทธศาสนาไมา่ได้ใช้น้ำแต่ว่าพระเจ้าพิมพิสารท่านทำในองค์แรกติดแบบของพรามจะได้ใช้น้ำเวลานี้เราก็เลยใช้น้ำไปตามๆกัน แน่เดี๋ยวเมื่อกี้ไปจบลงตรงไหนเพราะว่าจงปกครองปัจจิณว,วัตน์รรมทั้งหมดเถิดเป็นว่าให้พ่อเป็นผู้วริการจังหวัดหรือว่าความนั้นหรือว่าปกครองรัฐสัต์นั้นแล้วพระราชนราชาก็ทรงพระาชทานเครื่องประดับสรงให้แกนาสมณเทวีเพราะว่าถ้าเป็นพัญญาของผู้ปกครองรัฐและไหว้แคว้นที่ขึ้นกับพระองค์ ก็ถือว่าเป็นพระราชาน้อยๆสําหรับสมณะเทวีผู้เป็นมันดาขมโมสดก็ต้องเป็นพระชินีน้อยๆเหมืกันถ้ว้วก่อนเดียก่อนแล้วกลับทรงเลื่อมใสในในปัญหาชอบใจในปัญหารลาจึงแต่กระทั่งเสถีว่าท่านเสรษฐี เราขอโมโหสดรับไปเป็นราช,ชบตุตรของเราท่านแยกไขข่ครองหรือไม่ท่านเศรษฐีทูลคายค้านว่าข้าแต่พระองค์โมโหสดลูกชายของข้าพระองค์นี้ยังเป็นเด็กมากนักอายุเพียงเจ็ดปีแม่เด็กอายุเจ็ดปีนะน้ำนมยังไม่หมดจากปากท่าพระองค์ เอาไว้เมื่อเธอเป็นผู้ถ้าหากว่าพระองค์จะทรงรับไว่เพอเธอเป็นผู้ใหญ่เสียก่อนข้าพระพุทธเจ้าเห็นไม่าเด็กคนพระเจ้าค่ะถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วจะนํามาอยู่ในพระราชาสำนักเห็นจะทรงคนกว่าพระเจ้าค่ะเพราะเวลานี้เด็กมากเกินไปเพราะเด็กๆอาจจะมีความเข้าใจผิดจะสุขจะสนจะเป็นเหตุให้ผิดพระราชาประเพณีอาจจะมีโทษได้ ระราชาินรัตว่าข้อนั้นท่านยวิตกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนะี่ยถ้าไม่ต้องเป็นยยห่วงใหญ่มโหสถทางนี้เพราะอะไรเพราะว่ามโหสถไม่ได้อยู่ในฐานะราชองครัก์มโหสถไม่ได้อยู่ในฐานะนาเนะขาเรียกอะไระ่ะมหาเล็กเรือคนรับใช้มโหสถนี่อยู่ในฐานะที่เป็นบทของฉัน ฉันขอรับโมโหสดเป็นบุตรของฉันนับตั้งแต่เวลานี้เป็นท้นไปฉันพอใจที่จะเลี้ยงลูกของฉันได้ท่านจงพากันกลับไปเถิดเจาห,เาหัวเลยเวลานี้ถือว่าโมโหสดไม่เห็ลูกของท่านแล้วเป็นลูกของฉันเอาละสิเอาละสิเรื่องของพระราชาสมัยนั้นเนี่ยกับพระราชาสมัยนี้ไม่เหมือนกัน เป็นอนุรา,าชาต้องการที่อย่างหนึ่งทำยังไงยังไงเศรษฐีก็ต้องให้แล้วก็ไม่ต้องการไปกักไปขังไปลงโทษต้องการให้มาเป็นพระราชโอรสฟังเรื่องต่อไปเศรษฐีกลับถวายบังคมพระราชาแล้วทรง,ง,งแล้วก็เข้าไปตรงเข้าไปสวมกอดมโหสถให้นอนนี่นอนแนบบนอก จุมพิษที่ศีรษะคือจูบที่หัวแล้วก็ให้อวาตว่าพ่อมหโหสถโอกรักพ่อรักเจ้าเหมือนก็ดวงใจของพ่อตั้งแต่นี้ต่อไปพ่อจงรับราชการสนองพระเดชพระคุณพระเจ้อยู่หัวของเราโดยไม่ประมาทคือว่าอย่าประมาทอย่าทีเสมออย่านึกว่าตัว้วิเศษ สำหรับมโหสถได้รับโอวายขขงบินด้แล้วกล่าวว่าคุณพ่อคุณพ่อเยต่องเจียวิโกครใหญ่ไปเลยเชิญคุณพ่อกลับบ้านเถิดครับผมสามารถที่จะเอาตัวรอดได้เมื่อท่านมหาสถีกลับไปแล้วพระราชาได้ถามโมโหสถว่าพ่อบัณฑิตจะเป็นข้าหลวงเรือนในหรือว่าเป็นข้าหลวงเรือนนอก ถ้าเรือนในเรือนนอกไอเรือนในนี่ก็อยู่ในเขตพระราชฐานจริงๆอยู่ในรั้วในวังถ้าเรือนนอกก็อยู่นอกรั้วนอก,กวังแต่ว่าเข้าเฝ้าได้ทุกวันมโมโหสดก็มาคิดว่าตนมีเพื่อนเด็กๆมากจะมาเด็กๆตั้งพันคนควรจะเป็นข้าหลวงเดินนอกเรือนนอกดีกว่าจึงกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นข้าหลวงเรือนนอกพระเจ้าข่า นี่ลูกหลานที่รักเห็นงความวาเฉลาาี่ยก็มาหสดไหมไม่เคยเข้าพาะราชวังเลยแต่เขาก็มีความรู้ชัดว่าอะไรมันดีอะไรมันชั่วนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องสาคัญเขาลูกหลานจงจําฟังและจงใช้ความคิดพูดกับใครแล้วอย่ารับฟังเฉยใช้ปัญญาพิจารณาเป็นปด้วยหาเหตุหาผลคนที่ดีนั่เป็นคนมีเหตุมีผลไม่ใช่คนทําลายชาติ คนทำลายชายเขาดีแล้วก็ยุให้รำทำให้รวบมีความทะเยอทะยานอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตพพอมาเข้ามาบริหารประเทศบริหารจังหวัดบริหารตำบลบริหารหมู่บ้านบริหารบ้านเขาแล้วคนประเภทนี้สร้างความเดือดร้อนทุกจุดคนโง่ประเภทนี้ขมรรดาลูกหลานที่ดักจงอย่ารับฟังอย่ายอมรับนับถืออย่าคบหาสมาคม พราะว่าพระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าคบคนผ่านเรามีสันดานชั่วมีแต่ความเดือดร้อนคบบัณฑิตเราจะมีความสุขและจงบูชาคือยอมรับนับถือคนดีที่ควรจะการบูชาต่อไปคุยกันต่อไปพระราชาทรงรับโหสถไว้เป็นข้าหลวงเรือนนอกแล้วก็พระราชาทานเคหาสถานพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อพระราชทานให้ตลอดจนถึงเพื่อนเด็กๆขโามาหสดทั้งพันคนก็ให้ด้วยเพื่อระดับพรนดาแต่งตัวสวยหรูมโหสถรับราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไดอยู่เป็นผราสพสํารานตลอดมาต่อมาพระเจ้าวิเีพราชทรงมีพระราชประสงค์จะลองปัญญามโหสถต่อไป ปรากฏว่าในเวลานั้นที่ริมน้ำโศกสะปกรณีซึ่งอยู่ทางทิศทักษิณของพนันครมีต้นตาลอยู่ต้นหนึ่งบนต้นตาลน,นี้มีรังกายและก็มีแก้วมัน,นีอยู่ในรังเงาของแก้วมณีได้ฉายลงไปในสระปกรณี บรรดามาหาชนในนำความทั้งกราบทูลพระราชาว่าข้าแต่พระองค์ประเสฐบัดนี้แก้วมันีปรากฏว่ามีในสระปกณีดวงหนึ่งพระเจ้าค่ะพระราชาจึงตัดเรียกเสียนกมาถามว่าท่านอาจารย์ไม่ลองอาจารย์เก่านะตอนนี้พิสน์กันแล้วว่าใครจะแน่ไม่แน่ว่าท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์เสียนกท่านเท่าสารพัดพิษท่านมีจิตทิญานี่พ่อว่านะปูว่าเองท่านีว่าท่านอาจารย์เสียนกพระราชานะจะมีความรู้สึกอดอั้นตันใจชอบใจไม่ชอบใจใครก็ต้องวางอ,อุเบกขาทั้งนี้เพราะอะไรก็เพรว่าถ้าหากว่าไปตั้งท่าตั้งทางไปตำหนินตีเตียงเข้า,ขาแล้วก็มันก็เกิดโทษ พระยหาว่าพระราชาไม่ทรงทศพิธราชธรรมต้องหวานอมขมกลืนอยู่ตลอดเวลาพระราชาจึงเรียกเทนกมาถามว่าท่านอาจารย์เสนกผู้มามีคนเข้ามาบอกว่าในสาปกณีนี้มีแก้วมณีดวงหนึ่งเราจะเอาแก้วมณีขึ้นมาได้ยังไงถ้าอาจารย์เสนกจะได้กราบทูลไปอย่างโงโงว่า ควรแย่คนวิตน้ำในสะให้แห้งแล้วก็จึงจะได้แก้วมณีมาเอาละสิเนื่อใจโง่ๆแบบนี้นะก็เหมือนกับบางคนบางคนที่เขาเคยทำลายชาติที่ชาวต่างชาติเข้ามาสร้างเครื่องอุปกรณ์ต่างๆซึ่งเป็นประโยชน์กับประเทศไทยก็สั่งให้เขารื้อไปเสีย เงินทั้งหลายที่มันหลั่งไหลเข้ามาสู่ประเทศช่วยได้การเรศรษฐกิจก็ทําลายเสียทรัพย์สินทรัพย์ที่คนจะได้ภาษีก่อนก็ทําลายเสียจจมาเมทเทศไทยเราย่อยับคนประเภทน,นั้นก็เชื่อเอกสานกปัณฑิตนี่แหละแต่ว่าในการนี้คนประเภทนี้ปรากฏมาเมื่อหลายสิบปีมันแล้วเพราะว่าคนสมัยนั้นคนยังโง่อยู่ โน่นะไม่ใช่หลายสิบปีนะหลายร้อยปีนะในสมัยกรงุงศรีอยุธยานั้นมันมีอยู่ว่าคนเร็วๆอย่างนี้มีอยู่ที่ประเทศชาติแล้วต้องแต่ทําลายไปก็เพราะคนจังไรประเภทนี้นั่นแหละมีแต่รมอิจฉาและสิยาอยากเป็นใหญ่เป็นโตอยากมีความร่ํารวยอยากจจรวญรน่ายของประเทศแล้วค่อยติคนนั่นค่อยว่าคนนี้ที่จังหวัดที่ ทวงสัีญาเราต้องแตะถึงสองครั้งก็เป็นคนที่มีใจออกห่างไม่มีความรักประเทศชาติอย่างนี้มันก็คนโง,ง่ๆแบบสนเซนกนีก่แหละโง่แต่ว่าอวดโง่เขาเรียกว่าโง่แล้วก็แกมหยิงฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานที่รักจงเย้าอย่างนี้เล่ากันต่อไปพระราชายังสนดัดว่าท่ายอย่างนั้น เราขอมอบภาระหน้าที่นี้ขอให้ท่านเป็นหน้าที่ของท่านอาจารย์ขอท่านอาจารย์จงแบลแก้วมันนีในสระมาให้ได้ท่านอาจารย์เสียนกในเกณฑ์ผู้คนเปน็นมากช่วยกันวิทยน้ําแล้วก็โกยโครนออกจากสาป,ปกคลีจนแห้งหมดก็ไม่เห็นแก้วมันีพอน้ําไหลเข้าไปเต็มสระตามเดิม แสงแก้วมณีก็ปรากฏขึ้นอีกท่านเสนอกก็เกณฑ์ให้คนขดลงไปอีกวิทยน้าแล้วก็ขดขุดเอาแก้วมณีให้ได้ไอ้แก้วมณีนี่มันอยู่ที่ไหนเนี่ยวิทยน้าจนแห้งไม่เหงนแก้วมณีก็ขดสะให้ลึกลงไปเพราะบางดีไม่ดีมันจะอยู่ใต้ดินแสงมันจะสะท้อนขึ้นมาทําอย่างนี้ก็ไม่พบแก้วมณี เป็นอันว่าเจ้าเสนกเท่าสรารพัดพิษคนจังไรคนนี้หมดปัญญาในเวลาติเขาหนะ้าติได้นะ่ะแต่เวลาบริหารเขาเองก็ใช้อะไรไม่ได้เลยคนอย่างนี้นําเข้ามาบริหารประเทศก็มันไรหมดติอย่างน,น้นติอย่างนี้ติปัญญากขามโหสถแต่ตัวทำกับเองก็หมดความสามารถ ดีไม่ดีก็เผาบ้านเผาเมืองให้พินาศทาความพินาศทำกําลังใจของคนไทยให้หมดไปทรัพย์สินทั้งหลายที่จะพึงได้ก็พลอยย่อยยับคนไทยคนไทยจนไปทั้งเมืองคนได้ระว,วังนะแน่ถ้าลูกหลานจะเลือกใครเข้าไปบริหารประเทศเดี๋ยวก็ดูคนแบบเสนกในยยาคบเป็นอันขาดฝ่ายเสนกหมดปัญญาจะได้กล่าวทนพระราชาว่วา เนคขอเดชะขา้ขาแต่พระองค์พระประเสิฐขา้าพระพุทธเจ้าเก่งคนให้วิทน,น้ำในสระจนแห้งคนหาแกว้วมณีเขาไมาพ่พบพระพุทธเยาวข้านี่ตอนนี้พระราชาจังตัดเรียกมโหสถมาแล้วก็ทรงตัดว่านี่แนะมหโหสถลูกรักแกว้วมณีดวงหนึ่งอยู่ที่สาโปรณี อาจารย์เชนกเกงคนไปวิชน้ำจนแห้งก็หาไม่พบแต่ว่าพอน้ำเต็มสะแสงแก้วมณีก็ปรากฏเจ้าสามารถจะนำแก้วมณีโดวงนี้มาได้หรือไม่ถูกหลักเพราะว่าท่านเด็กเป็นลูกนะท่านให้เป็นลูกนี่มโหสถดบัณฑิตจึงกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าจะไปพิจารณาดูก่อน เห็นว่าคงไม่เหลือความสามารถที่นำมันได้พระยาค่ะพระราชาท่งึงได้ทรงมีคำสั่งทรงฟังแล้วก็ดีพระไทยจึงได้มีว่าจะต้องไปดูปัญญาขมโหสถในวันนี้อีกดูทีล้ว,ว่าเธอจะทำมาอย่างไรจะเอามันได้หรือไม่ได้แล้วก็สเสด็จป,ปริสาะโปคนีเพราะไม่ได้ข้าได้จะบ,บริพาร ฝ่ายจานทั้งสี่นั้นก็ตามไปด้วยตั้งใจจะไปนั่งะะะหัวเราะเยาะโมโหสถเพราะว่าจนตัวทําวิทน้าจนหมดเอาโคลนขึ้นมาจนหมดขดลงไปอีกมันเจอยังไม่เจอแก้วมณีคราวนี้เราได้ทีเยาะเย,ะยะะ้ยโมโหสถให้เต็มที่ที่น่วาเราไวม้มโหสถยืนที่ฝั่งพิจารณาดูแสงแก้วมณีที่ปรกากฏในสระแล้ว ก็งั้นเขาไปดูบนต้นตาลรู้แน่ว่าแก้วมณีไม่ได้อยู่ในสระความจริงแก้วมณีอยู่บนต้นตานที่ได้กราบทูลว่าขอเดชะข่าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐแก้วมณีไม่ได้อยู่ในสระปุกณีนี้พระเจ้าค่ะอ้อสี่เห็นแสงอยู่ในสระแต่ว่าบอกว่าแก้วมณีไม่ได้อยู่ในสระ อาจารย์ได้หกก็หาตึงคิดว่าคนนี้แน่แล้วหมอสดแพ้เราแล้วราชาก็ทรงสงบพระอารมณ์ทรงขันติอดทนนั่นยังได้ตัดว่าถ้าอย่างนั้นหมอสดเจ้ามณีในสระไม่มีไม่ใช่เลยก็วมณีนี่มันอยู่ในสระใช่ไหมหโหสดก็ตอบว่าใช่พระเจ้าค่ะ ความจริงแกว้วนณีถ้าความจริงมโหสถจะไปสวดเห็นความจริงจึงให้คนนำภาชนะใส่น้ำมาจนเต็มแล้วเอาไปตรงที่แสงแกว้วมณีแสงแกว้วมณีก็ปรากฏในภาชนะนั้นมโหสถจึงกราบทูลกับราชาว่าขอพระองค์จงทอดพระเนตร แก้วันนี้หาได้ปรากฏในศาสไม่แต่ว่าปรากฏในภาชนะนี้พระเจ้าค่ะเอาละส,สิแก้วันนี้ย่องอยู่ในขันน้ำอีกแล้วพระราชาจึงรับสั่งถามว่าเจ้าบัณฑิตโลกรักถ้าอย่างน,นั้นแก้วันนี้อยู่ที่ไหน <c oughs> อ๋อสดดีกราบทุนพระราชาว่าข้าแต่พระองค์ระเสริฐ แก้วมณีปรากฏอยู่ในสาวโปคณีนี้บ้างหรือว่าแก้วแสงแก้วมณีที่ปรากฏอยู่ในสาวโปคณีนี้บ้างแล้วก็แสงแก้วมณีปรากฏในภาชนะบ้างจึงบรรว่าแก้วมณีไม่มีอยู่ในสาวโปคณีแนะ่แก้วมณีนี้ต้องอยู่บนต,ตนบ้นตาลขอพระองค์ได้ทรงให้ราชบุลุษขึ้นไปนำลงมาเถิดไปเจ้าค่ะ ตอนนี้เสียจันยิ้มมาเสร็จไม่มีทางแก้วมัณีอยู่มันต้นตาลแต่ว่ามีแสงในสะมีแสงในขันมันจะเกิดเป็นความมหัศจรรย์น,นั่นหมายคือว่าแก้วมณีจนจะมาจากสิ่งปาฏิหาริย์ที่ปรากฏขึ้นนี่เป็นการเดาของเขานะให้เจ้าเท่าสารพัดพิษนี่แม่มันน่าเบื่อนะหลานลกูลกๆหลานที่รักช่างเถิดเล่าก,กันต่อไป ราชาจัดให้ราชบุรุษที่ชำนาญใน,นการขึ้นตนตานขึ้นไปดูเพื่อรู้แน่ปนิวก็รู้กันว่าใครจะแน่หรือไม่แน่ราชบุลุษขึ้นไปบนยอดตาน,นาาแล้วก็พกแก้วมณีอยู่ในรังกาจึงได้นำมาส่งใหมโหสถโมโหสถรับแก้วมณีแล้วก็นำไปถวายที่พระหัตถกรพระราชา ม่หาชนนี่คอยอยู่ในที่นั้นต่างก็แซ่แซ่แซ่่งสารทุกการสนรเสริญมโหสถแล้วก็ด่าว่าตาเสนกกาจานสามตั้งตา,งนานาาหาว่าไอเจ้าเท่าสารพัดพิษไม่มีความคิดเดียวแก้วมณีไม่ได้แล้วก็ถามยังเยะาะเย้ยมโหสถซึ่งเป็นเด็กกว่ามีอายุเพียงเจ็ดปีเล่นเอาอเท่าตาเท่ากาลีนี่หน้าซีดหน้าเสียว เขาบอกว่าอีตาเสียนกบัณฑิตก็ดีแล้วแล้วเพื่อนๆก็ดีมันเป็นบัณฑิตกเกนี่ว่าเกณฑ์นคนในวิทย์น้มเสียแรงเปล่าไร้ประโยชน์ไม่ได้อะไรสู้มโหสถบัณฑิตซึ่งเป็นเด็กถึงเด็กเพียงอายุเจ็ดปีก็ไม่ได้จะไวในรูปหลานที่รักแต่ว่ามโหสถเห็นควับนามอาจารย์ต่างๆมโหสถก็เฉยวางเฉย ที่ว่าเรื่องของเขาเรื่องของเรามีเท่านี้ต่อมาพระราชาก็ท่งส,งสงมนัดเธอดีใจมากทรงพระยาทานสร้อยมุกดาเรื่องเครื่องประดับพระสอก็ราดับคอขอ,ขอโรองให้แก่มโขสดโอโ้โหอย่างนี้อาจารย์สังสีก็โอโ้โหมากเิแล้วก็ทรงพระยาทานกำไรมุกดาแกบรรดาพวกเด็กๆที่บริเป็นบริวารพันคน อาณาบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลกหลานทท่รักเรื่องมโหสถบัฑิตนานกวาจะจบสําหรับวันนี้ก็อยากขอยุติว่าแต่เพียงเท่านี้การใช้ปัญญาในะลกหลานทท่รักมีความสําคัญแล้วก็จงอย่าประมาทคนเขาบอกว่าไม้ล้มข้ามได้คนล้มอย่าพังข้ามถ้าบาังเอิญเห็นใครเขามีความโง่เขลาบาปัญญาแก่ตนคนดี มีฐานะไม่เสมอตอนก็นดีขอลูกหลานที่รักจงเว้นจากการโดโูถูกดมิน่นแต่ก็มีจิตคิดเม่ตาว่าเขากับเราเป็นเพื่อนที่รักกันเรารักสุขเกลียดทุกข์ชั้นใดเขาก็มีความรักสุขเกลียดทุกข์ชั้นนั้นฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะไปเยาะเย้ยเขาเราจะทำลายเขา จะแก,แกล้งเขาอันนี้เป็นของไม่ควรดีไม่ดีวันหนึ่งข้างหน้าเขาอาจจะมีบุญวาสนาบรารมีทำตนให้เป็นคนดีสามารถจะบริหารประเทศชาติาศาสนาพระมหารกษัตริย์ตะระองรชนชาวไทยให้มีความสุขขึ้นมาคนได้ยงจะทำตนเหมนือนกคนทางจังไรที่มีตัวอย่างมันตั้งแต่สมัยกรุงศรยุยยาสมัยกรุงเทพแล้วนีคนดี คนอปรีประเภทนี้เห็นประโยชน์ส่วนตนทำลายบรรดาประชาชนเพื่ความสุขส่วนตนโดยเฉพาะอาณาสำหรับวันนี้หวังว่าโดกสานที่รักคงยังมีคติเกิดจากปัญญาขึ้นไปอามญญากสำหรับวันนี้ก็ขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลทงม,มีแล,ล,ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี